ทาง
พ่อค้า ขายดีไหมครับ โอ้พ่อค้าหิวพ่อค้าหิว <laughs> กินเติมพลังก่อนเหรอครับ เราจะมีกินมีใช้ มีเขียด มีสังกะสี ไม่มีคนเลย
ไม่มีคนเลย
เราจะมีกินมีใช้ มีเขียด มีสังกะสี <laughs> ตลาดไม่มีคนเลยพี่น้อง ครับ วันนี้ รวยไหม
ไม่รวย
กินไก่ไปเท่าไหร่ อันนี้ยก
40
ไปได้ไหม ไปกลับบ้านแล้วครับ ระวังโดนรถเขา ไป นี่นะอย่างนี้หมุนหมุนหมุน
มันยังไงอ่ะ
ไประวังรถลูกไป ดูรถด้วยลูก สวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับ ไปกลับแล้วครับ สวัสดีคุณยายด้วยนะ สวัสดีคุณป้าด้วย
สวัสดีครับ
ไปกลับแล้วครับ
คุณยายตอนสาวๆมันก็จะสวยเนาะ ขนาดมันแก่แล้วมันก็ยังดูดีเนาะ
ค่ะ
แม่มันจิ้มไข่หนูอ่ะ
สาวมันก็จะสวยนะ
จ้า
นี่น่าไอ้ตัวเล็กถึงน่ารักเนาะ
มันจิ้มไข่หนูอ่ะแม่
ฮะ
มันที่ไข่หนู
มือแล้วค่ะ
ให้ลูกหน่อยที่ไข่หนู
มาแม่เขียนเองกลับแล้วครับ